สวัสดีครับคืนนี้ผมก็เพิ่งทดลองอุปกรณ์เสร็จไปอีกชุดหนึ่งนะวันนี้ก็เป็นการทดสอบว่าเอ็นที่มีเทคโนโลยีสูงสุดกับไม้ที่เทคโนโลยีต่ำสุดมันจะ match กันหรือเปล่า นี่ครับ เอ็นที่ขึ้นเนี่ยเป็น ตอนนี้มันมีชื่อเป็นทางการแล้วนะเป็นไฮบริดที่ชื่อว่า Hyper Mach นะครับก็คือว่าเป็นลูกผสมระหว่าง Mach 10 แล้วก็ Hyper G Round นะครับโดยเส้นตั้งเนี่ยเป็น Solinco Mach 10 นะครับเป็นเอ็นสีฟ้าแล้วก็ เส้นนอนเป็น เอ็นกลม Hyper G Round นะครับซึ่งมันให้ combination ที่ unique เหมือนกันนะสำหรับคนที่ต้องการความ stiff ของ เอ็น poly นะครับต้องการ control ในขณะเดียวกันเนี่ย ต้องการความเด้งด้วยต้องการ comfort ด้วยในเวลาเดียวกันนะครับ ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะตี spin หรือว่าจะตีแฟลตเนี่ยชุดนี้จะให้ combination ที่สามารถเลือกได้นะ แล้วก็วันนี้ผมก็ทดสอบแบบ hardcore เลยก็คือเอามาขึ้นกับไม้ที่ low-tech ที่สุดนะครับก็คือตระกูลพวก Pro Staff เนี่ย พอดีช่วงนี้คิดถึงโรเจอร์เฟเดอเรอร์นะครับเขากำลังจะกลับมาเล่น Exhibition อีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลย ได้โอกาสเอามาทดลองกับไม้นี้เลยนะครับอันนี้เป็น Wilson Pro Staff 90 BLX2 นะครับซึ่งในนี้มันก็เป็นกราไฟต์ธรรมดาเลยหน้า 90 น้ำหนัก 340 กรัมแบบ คือถ้าต้องการ power ก็คือทำให้มันหนักแค่นั้นเองนะครับไม่ได้มีเทคโนโลยีในการลดน้ำหนักลดแรงสะท้านนะครับ ต่อให้เขาโฆษณาว่าสะท้านเนี่ยมันก็ยังลดแรงสะท้านเนี่ยมันก็ยังสะท้านอยู่ดีนะก็โอเคคืนนี้ผมค่อนข้างจะ happy กับ setup นี้นะครับก็ใครอยากจะมาลองนะครับตอนนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสที่คนที่ชอบพวกไม้โอ s คูลอย่างพวก Pro Staff หรือว่า Head Prestige Classic เนี่ย แล้วอยากจะได้ เอ็น Poly ที่มันแบบตีไม่ยากเกินไปนะครับ Poly มันขึ้นชื่อว่าเป็นเอ็นที่ต้องอาศัยพละกำลังเยอะนะแต่ผมว่าพอมาเป็น combination เนี้ยนะครับขึ้นสักประมาณ 45 ปอนด์เนี่ย มันก็ให้ power ให้ feel ที่ ไม่แพ้ Hybrid Multi Filament กับ Poly นะครับเดิมเนี่ยผมขึ้นไม้เนี่ยด้วย อะไรอะ Tecnifibre Triax กับ Luxilon เอ้ย Luxilon Alu Power Rough นะครับซึ่งมันเป็นมาตรฐานที่เราแนะนำให้ลูกค้านะแต่ตอนนี้ ผมลองแบบ poly เต็มๆเลยนะครับแต่ว่าเป็นไฮบริด ตามนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะ ลองขึ้น RF97 ด้วยเหมือนกันนะครับ RF97 ก็จะเป็นอีกหนึ่งแร็กเก็ตที่ Roger Federer เขาดีไซน์เองนะครับมันก็ไม่มีเทคโนโลยีอะไรที่มา ช่วยในเรื่องของ power นะครับนอกจากว่าเฟรมมัน หนาขึ้นหน้าไม้กว้างขึ้นนะครับก็ เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกทีนึงว่าเป็นยังไงบ้างแต่ว่าคงจะ up tension ขึ้นไปหรือชุดนี้ผมขึ้นไว้ประมาณ 40 กลางๆนะฮะ ตั้งนอนเท่ากัน แต่ว่าถ้าเป็น RF97 เนี่ยเดี๋ยวคงจะต้องปรับ tension เป็น 54 52 นะ เพราะว่าไม้นั้นมัน power เยอะนะครับ โอเคครับ ก่อนสนามปิดก็อีกรอบหนึ่งนะครับ ขอจัดทดสอบอีกรอบหนึ่งเป็นคราวนี้เป็น Wilson Pro Staff RF 97 แล้วก็ เอ็นก็ยังเป็นชุดเดิมอยู่นะ ก็เป็นHyper Mach Solinco Hyper Mach เส้นตั้งเป็น Solinco Mach 10 แล้วก็เส้นนอนเป็น Solinco Hyper G กลมนะครับ ก็มาขึ้นกับ RF 97 ที่ความตึง 54 52 นะ เปรียบเทียบกับชุด setup ก่อนหน้านี้ซึ่งจะเป็น Technic Fiber X1 Biface แล้วก็ Luxilon Alu Power นะครับ ที่เราเคยเอาไปทดสอบเทียบกับพวกNatural Gut กับ Alu ว่าอันไหนคนชอบประกัน ก็เป็นที่เอกฉันท์ว่าคนชอบชุดที่เป็น X1 กับ Alu มากกว่า Gut นะครับ ก็คราวนี้โอเค ผมไม่ได้เปรียบเทียบนะ แต่ว่าโอเค ก็พยายามจะเอา setup ที่ เอ็น มีเทคโนโลยีสูงสุดกับไม้ที่เทคโนโลยีต่ำสุดนะครับมา match กัน ผลออกมา happy นะครับ แต่ผมว่ามันตึงไปนิดนึง น่าจะเป็นสัก 52 50 อะไรเงี้ยจะหรือไม่ก็ 52 52 เลยดีกว่า เพราะว่าเท่าที่ลองเนี่ยผมว่ามันอุ้มบอลนานไปหน่อยนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราขึ้นเส้นนอนน้อยกว่าเส้นตั้ง หรือหย่อนกว่าเส้นตั้งเนี่ยมันจะอุ้มบอลนะครับบอลมันได้พุ่งออกทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่ชอบ บอลพุ่งๆก็แนะนำให้ขึ้นเท่ากันสัก 52 ปอนด์ทั้งตั้งทั้งนอนนะฮะให้ power ที่ดีผมไม่รู้สึกเลยว่ามันสะท้านนะครับ เป็น sweet spot ที่นุ่มที่สุดของ RF97 เท่าที่ลองมานะ ไม่รู้สึกเลยว่านี่คือ poly ก็เอาเป็นว่าเป็นอีกหนึ่ง setup ที่แนะนำให้มาลองนะครับ สีสันอาจจะไม่ match กับไม้เท่าไหร่ แต่ว่าด้วย performance ด้วยความ comfort ที่มันมีเนี่ย power ที่มันใกล้เคียงกับ N Multi อะไรอย่างเงี้ยผมว่าโอเคนะครับ ก็แนะนำสำหรับวันนี้จบเท่านี้ครับ สวัสดีครับ